นักวิจัยไทยสามารถคิดค้นแว่นตานาโนคริสตัลได้นะครับเพื่อช่วยให้นักนิติวิทยาศาสตร์สามารถตรวจสอบร่องรอยของคนร้ายได้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ คณะนักวิจัยจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ร่วมกับสำนักวิจัยนาโนเทคโนโลยีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังแถลงเปิดตัวแว่นตานาโนคริสตัลซึ่งเป็นแว่นที่มีคุณสมบัติพิเศษที่จะช่วยให้นักนิติวิทยาศาสตร์สามารถมองเห็นร่องรอยของสารคัดหลั่งเช่นคราบเลือดน้ำเหลืองน้ำลายคราบอสุจิที่คนร้ายทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุได้อย่างรวดเร็ว พันตำรวจโทสมชายเฉลิมสุขสันต์หัวหน้ากลุ่มตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กล่าวว่าตามปกติแล้วในการตรวจสอบจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่จะตรวจหาหลักฐานจากสารคัดหลั่งโดยใช้แสงหลายความยาวคลื่นฉายลงไปบนจุดต้องสงสัยแล้วมองด้วยแว่นตาพิเศษ3สีซึ่งต้องเสียเวลาในการเปลี่ยนแว่นเพื่อจะให้เห็นสารแต่ละประเภทแต่แว่นตานี้ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะทำให้เห็นสารคัดหลั่งได้ในครั้งเดียวโดยไม่ต้องเปลี่ยนแว่นซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการทดลองเพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆเช่นการแพทย์และการเกษตรล่าสุดได้มีการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วทั้งในไทยและสหรัฐอเมริกาครับ